เนื่องในโอกาสวันผู้สูงอายุแห่งชาติ สิบสาม เมษายน และวันแห่งครอบครัว สิบสี่ เมษายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันขอส่งความรัก ความระลึกถึง และความปรารถนาดี มายังผู้สูงอายุทุกท่าน และครอบครัวไทยทุกครอบครัว สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันทางสังคมที่เป็นรากฐานสำคัญในการสร้างสังคมไทยให้มีความเข้มแข็ง และเป็นจุดเริ่มต้นการบ่มเพาะให้สมาชิกในครอบครัว และลูกหลานเติบโตเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม รัฐบาลให้ความสำคัญต่อการพัฒนาศักยภาพ ทรัพยากรมนุษย์ของชาติ และมุ่งหมายให้คนไทยทุกเพศ ทุกกลุ่ม ทุกวัย มีสุขภาวะที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความอยู่ดีมีสุข รวมทั้งส่งเสริมให้ทุกครอบครัว ตระหนักถึงความสำคัญของผู้สูงอายุค่ะ ให้ความรักความเข้าใจแก่ผู้สูงอายุ และมีส่วนในการดูแลเอาใจใส่เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความสุขกาย สุขใจ และมีสุขภาพแข็งแรง เพราะผู้สูงอายุเป็นศูนย์รวมทางจิตใจ เป็นที่พึ่งพิงใจในทุกโอกาส เป็นบุคคลที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์ ซึ่งจะถ่ายทอดส่งต่อให้กับคนในครอบครัวค่ะ โดยในส่วนของการดูแลผู้สูงอายุภาครัฐได้จัดสวัสดิการต่างๆ ที่สอดคล้องกับสังคมผู้สูงอายุในปัจจุบัน ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้แก่ครอบครัวไทยทุกครอบครัว และผู้สูงอายุทุกท่าน ขอให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวมีหัวใจที่เข้มแข็ง มีความรัก ความห่วงใย ความเอื้ออาทร เคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซึ่งถือเป็นภูมิคุ้มกันชีวิตที่ดีแก่ทุกครอบครัว เนื่องในโอกาสวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันแห่งครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ โปรดประทานพรให้ผู้สูงอายุทุกท่านมีพลังใจที่เข้มแข็ง มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปลอดจากภัยอันตรายทั้งปวง และสมความปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ทุกประการค่ะ พร้อมทั้งขออวยพรให้ครอบครัวไทยทุกครอบครัวมีแต่ความอบอุ่น มีความสุข และมีความมั่นคงตลอดไปค่ะ